nhà rồng nè nhà rồng đó y rồng gì thế à Nói nói chung là gì thế Nói mà sử dụng app khai mắt ạ khai mắt hay mình kìa. mình là thôi là gì nè ờ nên cho bảo là cô là gì thế cô hai nó mà cô chưa hai, cho cháu và chỉ đâu bảo và มาอาไปตุนนงมาแล้เพื่อนนงนงกูเนี่ยกูิต้องเคนแล้วเนี่ยเจกูอกเคือแล้นะเอานมายเดก็สีว่าก็เทียนเย็นก็สีเทียนเย็นเอานมาเนี่ยชิมั่ลุลลุลลกกาไครมาสตอร์นี่เอาใช้สีชนัย่ะเอายก็ีเทียนเยมนมก็ตวชเดอ่นอมัอยู่งมั่ลุกกาเนี่ชน่ะแต่สิมาเนี่ยชิชิมุสิกล้วิธีนะเช a วโอเคนะกูยิ่งีิล้วิธีนะสินะ ลราไม่ไปใช้กันนะเออเขาก็งานสาวนอยอย่างงานสาวน้อยก,ก็ไปเออลีน้องนี่อยยูทูบมาเลยจู่ๆเขอที่แตวน้อยก็ยงอนยูทูบมาก็ย่ยวกับยูจูต้องเี้เขากระเจ้าทักจ้าไอยี่แต่ชนมากูมากูมายังที่ก็เสียเขาแต่น้อยรองลูกกาไหนหนี่งอยานียย้ลูกกาว่าว lại nam để nửa nhỏ nửa nhỏ sát sĩ số nửa chỉ bao nhở ờ chỉ có là sĩ lưu của nên nam được có sĩ lưu ý ý nó này sáng ừ ok xem một lẹ à ừ của à hà à ờ ừ, ừ. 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 วันเดวันเดกอก็อย่าเราชีีขาอมาก่อนในต้าผลมาก็ไดวิดีโอนะนะเขาก็ท่านนะก็อยู่สมรู้ชต้อง้ก็ท่านะน็ยก็อยู่ท่จอดตานี่นก็สมมตจอจูท่า่เนีก็จอนจูท่านจริงๆีไลท์แ่นีอยอืก็จูท่ายจอดตาอย่ขูขน้อยอ่ะโอเคดีนะเนี๋ยเก็แต่งเจ๊ก็ไปแต่งให้่อยอืมแต่งย่ไปแต่งให แต่ชิมากูจแต่งเลยกูรักแค่คนนี้ใช่สิเจเจทีนันเนี่จจังก็จแต่งเลยนะกูรักสมมุเนีใช้สิ้นเลยะออเจิตาวลนเนีอะเจ๊ก็อย่าปลอยลุกคมาสเตอร์นะส่วนน้อยอะสวนน้อยอะเด็กก็ไปลบลุนอ่ะนะเจก็อะไรทีเนี้ยจ้าอ่ะงเออนันอะ่าเจ๊ไป สีจาทำม,มันดจะเป็นลัรษณะี่คุนชินนะสิยาเอ่อแีก็สมมุติเลยก็ยัดก็ทออาัจฉริยะเลยก็เอาต่าเดี๋ยวก็ไ้วิดีโออย่างีก็บันทึกโอเคคัอืมจีก็ต่อขอเทียของนตามาไปว่าขั้นตอนต,อนตัวไปนะ โ okay, อเคตอนนั้นอะอรยังก็ถอยหล, okay, นะล,ลังออ okay. อนะโอเควันนี้เราก็จะก็จะจูไปโหลดต่อ Play Store เนอะอืมกูมั่วแล้วสิกูเล่นแค่นี้โหลดซะหน่อยไ่น In s h o t โอเคอืมดูน้องนะโอเคดูน้องนะก็โหลดดูน้องน้องนะ đào luôn nào đó nè, tò mê nè โอเคเปิดเข้าไปโอเคจะต่อหน้ขอวิดีโอนะโอเคไปไหมส่วนเนาะอืมอเจอท่านหนังก็าดนะ้เนาะโอเคเนี่ยเราต่อเลนนั้นเ่ย จก็ต่ด <Bien> ้กขอวิดีโอแล้วนะต่นอน่ะก็เลื่อนก็เราต่อแล้วขอภาพใบอย่างนั้นนะเออฉันรอหนักกันก่อนนะเออจก็ขอยูทูบ b e นนะด้วยด้านนั้นนะเจสก็ต่อดอกชาร์สีดีน่ะขอ้วนะขอแล้วนะต่อเข้าไปเออต่อีนนอนนะเอายูทูบมาเลชเลชีลีนารู้น่าจะขอยูทูบมาเล ต้องศีรู่นน้องซะหรต้องศีรู่นนัจโจน้อสซะโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิป,ปอ์เขาว่าใครมาเตอร์บุตานะ่าจิปป์เราลบกกาไอ้ลน้ำบุตาน,ะน่าเจอคนนองมาคนานองมา,า,า,าลบเต้าคนนันนะคนน้องลบเต้าก็ไปคลิปก็ไปลบฟรีเนะี่ยอืมลบฟรีซะคนนั่นน่ะต่อไปเมยนะ โอเคลิ้นน้อนะจีเต้านะลินน้อน่ะชีปละลูกยาชงเซรจอตัน้อยจอเล้แก้มตาหนะลิ้นน้อหน่ะน่มันทึกชวนะโอเคมันทึกโฆษณะ โอเคเจต่อหนเาียตาเจไล่นะจเนี่ยจปีปแล้ก็กาว่าใคามาสเตอร์ยอดยเฉาสีนะในี่ยจอน้องวในนี้องกูเดียจากกูจอหฮอจปบอต่สีนี่จอดฮอปอบแ้สีกูฮอ,อจอไล,ล่ละะู้น่จจเขายูทู e แบบอย่าเหาหนอน่อนอจะจกูไปนอนซะนะนี่จอดีนามชีเชปไลนนะต่อหนาียตาเจ Các bạn phải chọn Israel Vietcetsen nè Kê tao nhỏ, thoải lắm. Ờ, khó đỏ. Phúc pháp kê. Tao nè. Nhớ con nó nè. Ờ, này